สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับพี่ไอชานะคะ ในการติว Mock Test ของเรานะคะ กับการเตรียมตัวสอบท้องถิ่นนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะติวกันต่อจากที่ค้างไว้ในคลิปก่อนนะคะ เราอยู่กันใน Mock Test ชุดที่หนึ่ง Part Conversation นะคะ เมื่อวานเนี่ยพี่ไอชาได้พูดถึงความแตกต่างของการสอบกพแล้วก็ท้องถิ่นไว้นะคะ ว่าการสอบท้องถิ่นเนี่ยจะมีความหลากหลายมากกว่านะคะ แม้ว่าจำนวนข้อเนี่ยจะน้อยกว่าก็ตาม ดังนั้นนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราควรเตรียมนะคะ เตรียมตัวทำข้อสอบให้หลากหลายเข้าไว้นะคะ รูปแบบข้อสอบเนี่ยทำให้หลากหลายเข้าไว้เนาะ เราจะได้ไม่ตกใจนะคะ <laughs> ตอนที่ไปเจอข้อสอบจริงในห้องสอบเนาะ วันนี้เราก็มาเฉลยกันต่อค่ะน้องพี่เนี่ยได้โพสต์นะคะตัวแนวข้อสอบ Mock Test ชุดที่หนึ่งไว้ใน Facebook นะคะ น้องสามารถไปกดดูได้นะคะ โอเค มาทำพร้อมกันก็ได้เนาะ ถ้าสมมติว่าไปหาไม่เจอนะคะน้อง ข้อที่เก้าลองดูซิ A friend invites you to a movie but you are busy that day เขาบอกว่าเพื่อนเราเนี่ย invite นะคะ คำศัพท์นี้ต้องรู้แล้วนะคะน้องคำว่า invite เราไฮไลท์ไว้นะคะ ถ้าเราแบบเจอคำศัพท์ที่แบบ อ่า เราไม่คุ้นเคยอะไรเงี้ยนะคะ น้องไฮไลท์หรือจดบันทึกไว้เลยนะคะ ทำบ่อยๆเราก็จะจำได้เนาะ แบบว่าหมั่นทบทวนอยู่เสมอ คำนี้ invite แปลว่าเชิญนะคะ ถ้าเป็นคำนามเราเขียนว่า invitation นะคะ invitation แปลว่าคำเชิญหรือการเชิญนั่นเอง ทีนี้เราบอกว่า a friend invites you to a movie ก็คือเพื่อนเนี่ยเชิญเรานะแบบชวนเรานั่นแหละ ถ้าพูดภาษาบ้านๆชวนเราไปดูหนังนะคะ but you're busy that day นะคะ ก็คือวันนั้นเนี่ยยุ่งมากเลยอะนะคะ busy มากนะคะ busy มาก พูดอะไรกับเพื่อนดีนะคะ ข้อ A บอกว่า I don't want to go ฉันไม่อยากไป I don't want to go ฉันไม่อยากไปนะคะ ข้อถัดมา I would love to อ่า มา ถ้าเปิดมาแบบนี้ก็คือว่าฉันอยากทำนะคะ but I'm busy that day แต่วันนั้นฉันยุ่งอะ maybe next time นะคะ ครั้งหน้าละกันเนาะ อ่า ฟังดูสุภาพนะคะ รักษาน้ำใจเพื่อน ดังนั้น choice B นี่เก็บไว้ได้เลยนะคะ ข้อต่อไป why would I want to see that movie ทำไมฉันจะต้องอยากดูหนังเรื่องนั้นด้วย Why นะคะน้อง Would I want to see that movie ทำไมฉันจะต้องอยากดูด้วยอ่ะ อันนี้ก็ดูไม่ค่อยน่ารักถูกไหม ข้อ D can't you invite someone else ก็คือแกไปเชิญ แกไปชวนคนอื่นเถอะนะคะ แต่ว่าอย่ามาชวนฉันเลย ฉันไม่ว่างนะคะงั้นข้อที่ เก้า เนี่ย ที่สุภาพนะคะ ก็ฟังดูรักษาน้ำใจก็จะเป็น choice ที่บอกว่า I'd love to ก็คือว่าก็อยากไปนะ but I'm busy that day แต่วันนั้นยุ่งมาก maybe next time ก็คือแบบครั้งหน้าละกันเนาะนะคะ เป็นแบบนี้ ข้อที่ สิบ นะคะ you want to thank someone for helping you with a project น้องอยากจะขอบคุณนะคะคำว่า thank someone ขอบคุณใครสักคนหนึ่งที่ได้ช่วยทำไมเลยทำโครงการ project นั้นได้สำเร็จ ดังนั้นน้องๆจะพูดยังไงดี You say พูดอะไรดีอ่ะลอง pause นะคะ แล้วก็อ่านตัว choice ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าน้องๆทำไปพร้อมกันเนาะ โอเค A บอกว่า you should have done more โอ้ should have done more แปลว่าควรจะทำมากกว่านี้ เวลาที่เราเจอ should have บวก verb สามนะคะ เขากำลังพูดถึงสิ่งที่เป็นอดีตอยู่นะ ว่าควรจะจุดๆๆนะคะ ในอดีต ซึ่งในที่นี้เขาบอกว่าเธอควรทำมากกว่านี้นะ เธอไม่เห็นช่วยงานอะไรเลย ในอันเนี้ยนะคะ มันจะเป็น pragmatic บอกเป็นนัยยะว่า เฮ้ย แกไม่ได้ช่วยงานนะมากขนาดนั้นอะไรเงี้ย you should have done more น่าเธอน่าจะทำมากกว่านี้ ข้อ B I could have done this without you โห อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราเจอ could have บวก verb สาม มันเป็นการบอกนะคะ ถึงเรื่องในอดีต ส่วน could have done เนี่ย มันให้ความหมายว่าฉันเนี่ยทำได้นะคะ I could have done คือฉันทำเรื่องนี้ได้ โดยที่ไม่มีคุณ without แปลว่าโดยไม่มีคุณนะคะ without you นะคะ ฉันทำจุดๆๆได้นะคะ ในอดีต คือถ้าพูดแบบนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ขอบคุณแล้วถูกไหม เขาต้องการแบบว่าขอบคุณที่คนนั้นเนี่ยช่วยโครงการจนสำเร็จเสร็จสิ้น ดังนั้นถ้าเราไปพูดแบบ choice B ว่าฉันทำได้โดยไม่มีเธออย่างเงี้ย มันก็โหทำลายน้ำใจเลยเนาะ C I really appreciate it it means a lot to me นะคะน้อง อันนี้น่ารักเลยบอกว่าฉันซาบซึ้งใจมากนะ I really appreciate it เราไม่ได้พูดว่า thank you very much ใช่ไหม แต่เราพูดนะคะ โดยการบอกว่าเรา appreciate แปลว่าซาบซึ้งนะคะน้อง ขอบคุณมากๆนะคะ It means a lot to me ค่ะ means ในที่นี้แปลว่ามีความหมายนะคะ บอกว่ามันมีความหมายมากสำหรับฉัน a lot แปลว่ามากนะคะน้องงั้นตอบข้อนี้แหละว่าฉันขอบคุณมากๆเลยนะคะ มันมีความหมายมากๆสำหรับฉันที่เธอเข้ามาช่วย ส่วนข้อ D บอกว่า why didn't you help sooner ทำไมเธอไม่มาช่วยให้เร็วกว่านี้ โอ้โห นะคะ soon แปลว่าเร็วใช่ไหม sooner ก็คือเร็วกว่านี้ ถ้าเราเจอ didn't แปลว่ามันเป็นเรื่องในอดีตนะคะ เราอยากจะบอกเขาว่าทำไมไม่มาช่วยนะคะ ให้เร็วกว่านี้ในอดีต ซึ่งก็ไม่ใช่ ดังนั้นตอบ choice C นะคะ เพราะเราต้องการที่จะขอบคุณใครบางคนนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วในข้อ สิบ conversation นะคะ น้องก็มีเยอะอยู่เป็น สิบ ข้อเลยนะคะ แต่ก็อาจจะลดลงหรือเท่าเดิมก็ได้นะคะน้อง อย่างไรก็ตามพี่ก็จะพยายามให้น้องฝึกฝนนะคะ ให้มากที่สุดเนาะ แบบว่าให้หลากหลายมากที่สุด โอเค part ถัดมาที่เราทิ้งไม่ได้เด็ดขาดนะคะ ก็คือ part grammar นะคะน้อง เป็น part ที่มีประมาณ สี่ ข้อนะคะน้อง ในข้อสอบเนาะจาก ยี่สิบ ข้อ ซึ่ง part นี้พี่ก็พยายามให้มันมีโครงสร้างหลายรูปแบบนะคะ น้องจะได้คุ้นเคย แล้วก็จะเอาตัวเด็ดตัวท็อปนะคะของ grammar โครงสร้างที่ต้องรู้เนี่ยมาใส่นะคะ น้องจะได้ฝึกทำเนาะ ข้อที่ สิบเอ็ด อย่างเงี้ย ถ้าเราเจอ if เรารู้เลยว่าอันนี้วัดโครงสร้าง grammar เรื่องทำไมเลย สิ่งสมมุติต่างๆนะคะ if เนี่ยมันแปลว่าถ้าค่ะน้องๆ เป็นประโยคเงื่อนไขนะคะน้อง งั้นถ้าเราจำโครงสร้างได้เราก็ทำได้ไม่ได้ยากอะไร ข้อที่ สิบเอ็ด วัดเรื่องประโยคเงื่อนไข สิ่งที่สมมุติต่างๆว่าถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะต้องสังเกตอะไรก็คือเวลาเป็น if clause เนี่ยมันจะมีอยู่สองก้อนน้องๆจำไว้เลยนะคะ มันจะมีก้อนที่มี if อยู่นะคะ กับอีกก้อนหนึ่งที่เป็น subject verb ที่เป็นประโยคที่สมบูรณ์ ดังนั้นมันจะเป็นในก้อนลักษณะแบบนี้ เราไปดูก้อนที่หนึ่งนะคะ อันเนี้ย if I dot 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 อ่ะมัน blank ที่ก้อนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก้อนข้างหน้า อีกก้อนหนึ่งคือตรงนี้ค่ะ I would have assembled the furniture correctly นะคะ อันนี้คือก้อนที่ประโยคสมบูรณ์ งั้นให้เราสังเกตตรงที่สมบูรณ์นะคะน้องว่าเขามีอะไรบ้างเนาะ มันคือประธานแล้วบวกกริยาอะไร ในที่นี้ประธานคือ I นะคะ บวก would have บวก assemble นะคะ กริยาช่องที่สาม ถ้าเราเจอที่ไหนมี would มี have มี verb สาม แบบนี้นะคะ ถ้าเราเจอว่ามันมี verb สาม ด้านหลัง แปลว่าด้านหน้าก็ต้องมี verb ช่องที่สาม น้องๆ นี่คือกฎที่ง่ายมาก แล้วถ้ามันมี have ข้างหลัง ข้างหน้าจะเป็นอะไรให้ทาย เป็น had น้องๆ นะคะ ก็จะตอบได้แล้ว เราไม่ต้องแปลเลยด้วยซ้ำนะคะ ทำข้อสอบ grammar ใช้การสังเกตนะคะ น้องก็จะตอบได้งั้นข้อที่ สิบเอ็ด ตอบ if I had นะคะ แล้วก็ read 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 นะ นี่ก็จะออกเสียงเป็น read if I had read the the instructions อ่ะเป็นเรื่องของคำศัพท์อาจจะจดไว้นะคะ instructions ก็แปลว่าเกี่ยวกับคำแนะนำนะคะ วิธีการนะคะ เราใช้คำว่า instruction อืมถ้าฉันได้อ่านคำแนะนำวิธีการอย่างรอบคอบนะคะ มากกว่านี้ more carefully นะคะ carefully แปลว่าอย่างรอบคอบเนาะ ฉันเนี่ยก็คงจะสามารถทำไมเลยจัดนะคะทำเฟอร์นิเจอร์ตรงนั้นนะคะ ได้อย่างถูกต้อง correctly แปลว่าความเป็นจริงเนี่ยเขาทำไม่ถูกนะคะน้องและเรื่องนี้จบไปแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่หนูเจอโครงสร้าง had verb สามแบบนี้ ให้หนูจำไว้ในใจได้เลยว่านี่เป็นเรื่องในอดีตที่เก่าที่สุดจบไปแล้วนะคะ ถ้าอยู่ในโครงสร้าง if clause เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ส่วนมากก็คือเสียใจนะคะ อยากกลับไปแก้ไขแต่แก้ไม่ได้แล้ว <laughs> นั่นเองงั้นข้อนี้หนูก็ตอบไปเลยนะคะ ตอบ A นะง่ายๆแบบนี้ ที่พี่อธิบายความหมายนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เพื่อให้เราเข้าใจบริบทนะคะ เข้าใจโครงสร้างมากขึ้น แต่ถ้าถามว่าทำในห้องสอบจริงๆเนี่ย แค่ใช้หลักการสังเกตง่ายๆนะคะ เบื้องต้นที่พี่บอกไปเนี่ย ก็จะทำให้หนูได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อ สิบสองอ่ะ despite dot dot a lot of training the staff didn't perform well during the event. เวลาที่เราเจอคำว่า despite นะคะ ไฮไลท์ไว้เลย นี่เป็นคำเชื่อมนะคะน้อง despite จะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ อีกคำหนึ่งคือ in spite of สองตัวนี้นะคะน้องเป็นตัวที่มีความหมายเหมือนกันนะ เดี๋ยวพี่เขียนให้สวยๆหน่อย spite of นะ in spite of กับ despite มันแปลว่าทั้งทั้งที่นะคะ ทั้งทั้งที่เป็นแบบเนี้ย แต่มันก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นตามมา มันจะมีสองก้อนกันค่ะน้อง ก้อนที่สมบูรณ์เนี่ยจะเป็นก้อนอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือสมบูรณ์หมายความว่ามีประธานและมีกลุ่มก้อนกริยานะคะ ขณะที่ข้างหน้าเนี่ย despite กับ in spite of จะบวกอะไรเอ่ย คำนามค่ะน้อง หรือไม่ก็ gerund นะคะ gerund คืออะไร gerund คือ verb เติม ing ที่ทำหน้าที่เสมือนคำนามน้องๆ ดังนั้นเราก็บอกสุดท้ายก็คือต้องตามด้วยคำนามนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคำกริยาบางคำเนี่ยมันไม่มีคำนามนะคะ ก็คือต้องใส่ ing เข้าไป อย่างเช่นคำว่าอะไรล่ะ อย่างเช่นคำว่า run อย่างเงี้ย คำว่า eat อย่างเงี้ย มันไม่มีคำนามน้องๆมันเป็น verb ถูกปะ มันคือคำกริยา ถ้าอยากทำให้เป็นคำนามเราก็ต้องแบบเติมเข้าไปเป็น running eating อะไรเงี้ย เวลาแปลก็จะแปลเป็นการหรือความจุดๆๆ จากคำว่าวิ่งเฉยๆ ถ้าเราใส่เป็น running มันก็จะแปลว่าการวิ่งนะคะน้อง eating ก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย กินก็จะเป็นการกินนะคะ ตรงนี้ก็จะให้ความหมายเป็นคำนามได้นะคะ ซึ่งอันนี้เราเรียกมันว่า gerund ทำหน้าที่เป็นคำนามได้นะคะงั้นข้อ สิบสอง น้องเจอโครงสร้าง despite in spite of ต้องบวกคำนามหรือ gerund verb ing เท่านั้น ซึ่งในนี้เราก็จะเห็นว่าพี่ไอชาเนี่ยต้องตัดอันนี้อันนึงเนาะ ขอโทษทีนะคะ choice ที่ถูกเนี่ยก็คือ choice ที่เป็น receiving นะคะน้อง ก็คือตอบ receiving ได้เลยนะคะ ตอบ receiving แบบนี้ อันอื่นไม่ถูกนะคะ ไอ้ received and have received ไม่ได้นะคะงั้นข้อ สิบสอง ตอบ A นะคะ ข้อ D พอดีพี่ทำ choice ซ้ำนะคะ งั้นเอาออกไป ต่อไปข้อที่ สิบสาม The package dot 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 was delivered this morning contains the new equipment นะคะ ข้อนี้ อันนี้วัดเรื่องอะไรให้เราดูที่ choice ได้เลยนะคะ พวกนี้ which who whom whose พวกนี้มันคือ relative pronoun น้องๆนะคะ พวกนี้เราเรียกมันว่าเป็นคำสรรพนามเชื่อมประโยคนะคะน้อง ซึ่งมันก็จะให้ความหมายเหมือนคำว่าที่ ซึ่ง อัน ผู้นะคะ ประพันธสรรพนามเนาะถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ ใครที่แบบชอบภาษาไทยก็อาจจะจำได้เนาะ ประพันธสรรพนามที่ซึ่งอันผู้ ทีนี้ package เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำง่ายมากก็คือมันเป็นคนหรือมันเป็นของ มันเป็นคนหรือมันเป็นของให้เราตัดสินใจง่ายๆนะคะ package นะคะเป็นของ ถ้าเป็นของเนี่ยห้ามใช้กับ who whom whose เด็ดขาด ดังนั้นเราก็ได้คำตอบเลยนะคะ ตรงนี้ก็ง่ายนิดเดียว ก็ตอบ which the package which was delivered this morning นะคะ package ที่ถูกส่ง อันนี้โครงสร้าง ถ้าหนูเจอ verb to be นะคะ บวก verb สาม แบบนี้ อันนี้เรียกว่าโครงสร้าง passive voice นะคะ เรียกว่าเป็น passive voice แปลว่าเวลาแปลจะต้องแปลว่ามันถูกจุดๆๆ ในที่นี้ก็คือ package ซึ่งถูกอะไรเอ่ย ส่งนะคะ deliver this morning เมื่อเช้านี้ contains เป็นคำศัพท์ที่ควรรู้เราก็จดไว้นะคะ contain แปลว่าประกอบด้วยน้องๆ จดไว้เนาะ ก็คือว่าแพ็กเกจนั้นเนี่ยข้างในมันประกอบไปด้วยอุปกรณ์ใหม่ๆนะคะ new equipment ที่จะเอาไปติดตั้งนะคะ equipment คืออุปกรณ์ที่ใช้เพื่อการติดตั้งนั่นเองงั้น สิบสาม เรียบร้อยนะคะน้อง อีกหนึ่งข้อค่ะ We are excited to hear your thought Dot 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 our new product line นะคะ เรารู้สึกตื่นเต้นเวลาที่เราใช้กับคำการบอกความรู้สึกให้เราใช้ adjective ที่ลงท้ายด้วย ed แบบนี้นะคะ We are excited, we are interested นะคะ we are surprised ทุกอย่างจะต้องเป็น ed นะคะ ถ้าบ่งบอกถึงความรู้สึกของเราเนาะ ในที่นี้เขาบอกรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้ยินทำไมเลย ได้รับฟังนะคะ ความคิดเห็นนะคะคำว่า thoughts ในที่นี้ค่ะน้องๆเป็นคำนามนะในที่นี้ เป็นคำนาม แปลว่าความคิดเห็นนะคะ อืมเขาบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นนะที่จะได้ฟังความคิดเห็น dot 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 นะคะ our new product line ก็คือว่าเป็นสินค้าตัวใหม่นั่นเองนะคะคำว่า uh, thoughts นะคะ เป็นความคิดเห็นเวลาที่เราพูดถึงความคิดเห็นต่อเรื่องอะไรนะคะ การใช้ preposition ตรงนี้ อันนี้ choice นี้เขาวัดเรื่อง preposition นะคะน้องคำบุพบทจำไว้เลยว่าถ้าเป็นเรื่องของ thoughts เป็นเรื่องของ opinion นะคะ เราจะใช้กับ on ดังนั้นข้อนี้นะคะ เราตอบ on ไม่ตอบ at in for อะไรทั้งสิ้นนะคะ น้องตอบ on opinions thoughts นะคะ พวกความคิดเห็นต่างๆ ใช้ on นะคะ งั้นอันนี้เรียบร้อยแล้วในส่วนของ part grammar ค่ะ part ถัดไปจะเป็น part คำศัพท์ค่ะน้องๆ แล้วก็ part reading นะคะ ซึ่งก็จะเหลืออีกประมาณ หก ข้อด้วยกันนะคะน้อง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปถัดไปนะคะน้อง ใครสนใจติวต่อไปดูกันต่อเลยนะคะ พี่ไอชาขอบคุณนะคะที่ส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็แบบว่าอยู่ติวด้วยกันเนาะ พี่เข้าใจเลยว่าการแบบติวอย่างต่อเนื่องหรือแบบการพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วแบบเราต้องฝึกอะไรนานๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะแบบการรักษาวินัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่ขอบคุณมากๆที่แบบหลายคนยังแบบมีส่งกำลังใจมาว่าพี่ต้องทำคลิปติวต่อนะอะไรเงี้ยหนูยังรออยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่ขอบคุณมากๆ แล้วมันก็แบบนกำลังใจน้องส่งมาถึงนะคะพี่แล้วก็พี่ก็อยากจะสู้ต่อเหมือนกันเนาะดังนั้นขอบคุณที่สนับสนุนช่องเล็กๆของพี่ไอชานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่พี่ไอชาจะเฉลย part vocab กับ part reading นะคะ น้องๆคนไหนสนใจติวนะคะ ท้องถิ่นด้วยกันเนี่ย พี่มีทำเป็น Practice Pro นะคะ น้องๆจะได้ติวประมาณชุดเนี้ยสามร้อยข้อ แล้วก็ Mock Test อีกนะคะร้อยข้อก็คือ สี่ร้อยแล้วใช่ไหมรวมไปถึงน้องจะได้ทำ checklist vocabulary นะคะ ไปพร้อมกับพี่ไอชา พี่ไอชาจะพาน้องเก็บศัพท์ หกร้อย คำที่ต้องรู้ภายใน ยี่สิบ วันนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่พี่มองว่าควรทำให้แบบเป็น กิจวัตรนะคะ น้องเราจะได้แบบสร้างวินัยกับตัวเองในการท่องจำคำศัพท์หรือการเก็บศัพท์ตรงนี้นะคะน้องซึ่งเราก็จะเก็บศัพท์ ยี่สิบ วันนะคะ ในกลุ่มติวท้องถิ่นของเราเนาะพี่ไอชาเนี่ยทำมาละเอียดเลยนะคะ ทั้งคำศัพท์ชนิดของคำนะคะ ความหมายภาษาไทยนะคะน้องคำที่มีความหมายเหมือนกัน คำที่มีความหมายตรงกันข้ามนะคะ รวมไปถึงตัวอย่างประโยคแล้วก็ความหมายด้วยค่ะ ตรงนี้พี่ก็จะมาเหมือนทำเป็นคลิปนะคะ ออกเสียงให้น้องๆด้วย เราจะได้แบบฝึกนะคะ บางคนจะถนัดการฟังมากกว่าการอ่านอะไรอย่างเงี้ย จะได้ฝึกฟังไปนะคะ ด้วยอะไรเงี้ย จะแบบเปิดวนๆแล้วก็จำได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ งั้นตรงนี้พี่ก็จะช่วยน้องๆด้วยนะคะ งั้นฝากติดตามกันไว้นะน้องๆ แล้วเดี๋ยวเราก็เจอกันนะคะน้องๆในการติวภารกิจนี้ สวัสดีค่ะ